ต่อไปเป็นคู่ใหม่คู่คานากับชิวหา เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สันนิษฐานคานาจักเกิด อันดับแรกก็มาเขียนหัวข้อเป็นอนาคตเป็นปัจจุบันไว้ คานาจะเกิด ก็ต้องเป็นกามภูมิ เพราะเป็นภูมิที่คานาเกิดได้ จากนั้นเราก็มาดูว่า แล้วปัจจุบันนี้มีใครบ้าง ที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิด ในกามภูมิในอนาคตการ ก็มีสี่ภูมิด้วยกัน ก็คือกามสองขาตรงนี้ใส่ขาให้ด้วยเป็นสองขา กามสองขา รูปสองขา อสันสองขา อรูปสองขา สี่ไปกาม เลขสี่ สี่ไปกาม นอกนั้นไม่มีอีกแล้ว ในฝั่งอนาคตภูมิที่ คานาเกิดได้มีแค่กามภูมิเดียว ก็มีแค่นี้องค์ธรรม จากนั้นสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหาจักไม่เกิด ก็ไปดูในฝั่งอนาคตว่ากามภูมิ ชิวหาจักไม่เกิดใช่หรือไม่ ไม่ใช่ องค์ธรรมไม่ตรงกัน ก็ไม่มีองค์ธรรมนั่นเอง เมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น ได้ ผู้ที่จะ ไปเกิดในกามสี่คน สองขาหรือสี่ภูมิสองขา กามสองขาไปกาม รูปสองขาไปกาม อสันสองขาไปกาม อรูปสองขาไปกาม ในนี้จะมี คนซ้ำก็คือกามสองขาไปกามเนี่ยซ้ำ เมื่อมีซ้ำเราก็จะแยกออกมาอย่างนี้ ส่วนที่ไม่ซ้ำก็ แยกออกไป กามสองขาไปกามซ้ำ บุคคลก็ต้องเป็นปุสีผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก ถ้ามีซ้ำก็จะใส่คำว่าอีก จากนั้นก็เป็น รูปสองขา อสันสองขา อรูปสองขา รูป อรูป เราจะรวมอสันเข้าไปในรูป ตรงนี้เราจึงเขียนรูปสองขา ส่วนอรูปก็เหมือนเดิม อรูปสองขา สรุปในส่วนตรงนี้แม้จะมีสามภูมิ แต่เรารวมอสันเข้าไปในรูปก็เหลือสองภูมิแบบนี้ รูปสองขาอรูปสองขาไปกาม บุคคลก็จะได้แก่สุหนึ่งสุหนึ่งนี่เป็นของอสัน ส่วนติหนึ่งเนี่ยเป็นของรูปกับอรูป สุหนึ่งติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกัน คู่นี้ คู่นี้ เป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา ยัสสะคานายตนังอุปาทิสติตัสสะชิวหายตนังอุปาทิสติติคานายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันทยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ